โอเคค่ะน้องน้ำวันนี้มาเติมไขมันหน้าเด็กเนาะเป็นไงมั่งลูกเปลี่ยนจากเดิมไหม
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ
อืมเปลี่ยนจะเป็นยังไงมั่งตอนแรกตอนแรกเมาส์ให้ฟังหน่อยลูก
คือตอนแรกหน้าโทรมค่ะ แล้วก็หน้าแบบแบบดุดุอะค่ะ
อืม
แต่คือจำหน้าไม่ได้
อืม ตอนนี้จำหน้าตัวเองไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมชอบไหมลูกหน้าผากชอบไหมที่หนูอยากได้ไหมลูก
ชอบมากเลยค่ะ
พี่หมอเป็นไงมั่งลูกเก็บงานละเอียดไหม
ละเอียดค่ะพี่ ขอตรงไหนได้ตรงนั้นเลยค่ะ
ใช่ไหม
ถ้าจะมาก็มาเลยค่ะ คือยังไงก็สวยแน่นอน
ใช่ไหมเหมือนรีวิวไหมพี่ถามนิดนึงที่หนูดูมา
ใช่ ใช่ หนูดูมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้วค่ะ เลยตัดสินใจมาดูเลยมาที่นี่
อืม ใช่ไหมอันนี้ให้น้องมองกล้องนิดนึงคือความสวยคือปังมากคือคือคือหน้ามันฟูแล้วดูเด็กเลยอะเนาะแล้วก็ดูแบบว่าหวานด้วยใต้ตาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคโดยรวมชอบนะลูกเนาะ
ชอบมากค่ะ
โอเคค่ะ